ทำได้แล้วอย่าประมาทนะ ระวังด้วย
ทำไมทำไมอีคิวถึงขึ้นได้
หืม
ตอนตอนที่ ตอนนั้นอ่ะอีคิวจะขึ้นแล้วมีพี่คอยจับ
เออ นั่นแหละดีแล้ว พี่คนไหนอ่ะ ขอบคุณเขาหรือเปล่าล่ะ
เขากลับแล้ว เขาชื่อว่าพี่เกม เขากลับแล้ว
ต้อง อยากเก่งก็ต้องถามพี่เขาว่าเล่นยังไง มีเทคนิคท่าไหนท่าไหนทำแบบไหนต้องถามพี่เขาด้วย ที่นี่คือลานสเก็ตที่เซ็นทรัลนะคะ เซ็นทรัลขอนแก่นเป็นลานสเก็ตเอ่อ Skate Space ชั้นห้านะคะ เด็กๆสามารถมาปล่อยพลังกันได้ที่นี่เลย น้องอีคิวก็รู้สึกว่าจะติดใจแล้วก็มาที่นี่ประจำแล้วนะคะ สามารถ ถ้าใครมีรองเท้ามาเองเนี่ยก็ไม่จำกัดชั่วโมงนะคะ สามารถเล่นได้ทั้งวันเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ส่วนใครที่ไม่มีรองเท้านะก็ สามารถมาเช่าได้ค่ะที่นี่ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท แต่เล่นได้แค่หนึ่งชั่วโมงเองนะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราซื้อรองเท้ากับทางที่ลานสเก็ตอ่ะเราก็จะได้
ไม่เชื่อว่าจะขึ้นได้
เป็น member นะคะ มีค่าเข้าแค่ห้าสิบบาทเท่านั้นเอง เออนะ ถือว่าน่าจะคุ้มกว่านะคะ ถ้าเราซื้อสเก็ตกับทางที่นี่ เพราะว่ารองเท้าสเก็ตอ่ะ ถ้าเราหาซื้อทั่วไปเราอาจจะไม่มีความรู้นะคะ ถ้าเราได้จากที่เนี่ย คือเขาจะเป็นรองเท้าแบบสเก็ตแบบสปอร์ตโดยเฉพาะ ในความสปอร์ตก็คือมันจะ save เท้าของเด็กๆด้วยนะคะ เราจะซื้อแบบ มั่วๆไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าเกิดอันตรายอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่มีความปลอดภัยสำหรับข้อเท้าของเด็กๆ เพราะฉะนั้นการซื้อรองเท้าสเก็ตหรือปล่อยให้เด็กๆอ่ะอยู่ในลานสเก็ตนะคะ เราจะต้องซื้อรองเท้าที่ safety เด็กๆด้วยจริงๆ โดยเฉพาะพวก แกนล้อนะคะ ต้องเป็นอลูมิเนียมนะ ถ้าเป็นพลาสติกนี้ไม่แนะนำเลยนะคะ อ่ะไปดูน้องอีคิว อันนี้ฝึกขึ้น ramp ครั้งแรกนะคะ ทุกคนก็มีล้มมีบาดเจ็บบ้างธรรมดาเลยเนาะ เพราะว่ามันเป็นกีฬา extreme กีฬาที่ต้องใช้ความเสี่ยงความใจกล้า แล้วก็แบบต้องอดทนด้วย ต้องฝึกซ้อมต้องใช้เวลาแบบ นานกว่าจะแบบใช้ท่านั้นท่านี้เป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่นี่ก็ถือว่าเป็นลานกว้างพอสมควรสำหรับเด็กๆคนไหนอยากฝึกฝนตัวเองอยากปล่อยพลังอยากมีเพื่อนไม่มีที่ไปนะคะ เพราะว่าข้างนอกคือฝุ่นเยอะมาก พอฝุ่นเยอะเราก็แบบไม่กล้าจะปล่อยเด็กๆออกไปข้างนอกเจอกับฝุ่น เพราะฉะนั้นหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอยู่ในนี้น่าจะคุ้มกว่านะคะ ไม่จำกัดชั่วโมงด้วยเล่นได้ทั้งวันเลยนะคะ แต่ว่าความปลอดภัยคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องคอยยืนเฝ้าอยู่ตลอดเวลานะคะ เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆ แต่ทางที่ดีก็ดูห่างๆเนาะ ถ้าดูใกล้ๆเขาก็อาจจะแบบไม่เต็มที่เท่าไหร่ ให้เขาหาเพื่อนเอง ใช้โซเชียลของเขาเอง ใช้สังคมของเด็กเองนะคะ เขาจะมีวิธีการคุยกันแบบเด็กๆ ได้ง่ายกว่าที่เราจะเป็นแบบคอยเล่น อีคิวเล่นครั้งแรกนี่คือแบบให้แม่เข้าด้วย แต่แม่ก็แบบอ่ะเข้าด้วยแค่รอบแรกสองรอบ เพราะว่าน้องก็ยังไม่กล้า <laughs> อ้าวมีบาดเจ็บแล้ว โอเค เจ็บไม่เป็นไร ต้องลุกขึ้นได้นะคะทุกคน ยังไงก็ถ้าใครนะคะ อยากมาเล่นก็มาที่นี่ได้เลย เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ชั้นห้านะคะ ตรงข้ามกับเนี่ยมันเป็นโซนของเด็กเล่นทั้งหมดเลย ตรงข้ามบ้านบอล ตรงข้ามโรงเรียนสอนภาษาต่างๆนะคะอ่ะตรงข้ามโรงหนังง่ายสุดเลย นี่โรงหนัง โรงหนังอยู่ตรงนี้ อยู่ตรงข้ามโรงหนังเป็นลานสเก็ตกว้างเลย เดี๋ยวจะถ่ายแบบภาพกว้างให้ดูนะคะทุกคน โอเค
เขาเล่นถึงหกโมง
อีคิวมาตั้งแต่บ่ายแล้วนะคะ ตอนนี้คือตั้งมาตั้งแต่บ่ายสาม ตอนนี้คือหกโมงร่วมรวมรวมสามชั่วโมงได้แล้วค่ะทุกคน แม่ก็เดินไปเดินมานะคะ <laughs> เฝ้าลูก อยู่ที่ลานสเก็ตนี่แหละ ไปไหนไกลไม่ได้เผื่อแบบเกิดเหตุฉุกเฉินอะไรแบบนี้ แล้วก็สามารถแบบมาได้ทันเวลานะคะ อ้าวไปอีกรอบนึง มา โอเค ลาไปก่อนนะทุกคน ฝากไว้แค่นี้สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ